แล้วส่วนกับขบวนรถเร็วขบวนที่102เช่นเดียวกันนะครับ มาแล้วนะครับ ขบวนที่25ครับตอนนี้ก็ได้หัวจาก QSY ครับ มาแล้วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นขบวนรถด่วนพิเศษอีสานมรรคาขบวนที่25ครับ รับส่งผู้โดยสารต้นทางจากสถานีรถไฟกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ปลายทางไปยังหนองคายครับหนองคายครับ ขณะนี้ก็ได้ออกจากสถานีรถไฟดอนเมืองแล้วก็วิ่งผ่านวัดดอนเมืองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับขบวนที่25ครับโอ้โหส่วนกับขบวนรถเร็วขบวนที่102นะครับ <laughs> เหนือเจออีสานครับโอ้โห ก็บ๊ายบายครับขอให้ผู้โดยสารทุกท่านนะครับเดินทางถึงที่หมายอย่างปลอดภัยครับสำหรับช่วงวันหยุดยาวครับช่วงเทศกาล วันสงกรานต์นะครับกับช่วงวันหยุดวันสงกรานต์นะครับ ใกล้จะวันสงกรานต์แล้วนะครับผม ไปแล้วนะครับสำหรับขบวนที่25ครับ ก็ขบวนที่25ครับก็ออกจากสถานีรถไฟดอนเมืองแล้วก็จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีรถไฟรังสิตตลอดจนสถานีรถไฟหนองคายเป็นสถานีต่อไปครับขอบคุณครับโอ้โห รถเมล์มาบังครับ <laughs> ดีนะรถไฟไปก่อน